กินกะเพราตามพี่คนนี้ครับ โอ้เอาเมนูเนี่ยป้ากะเพราหมูเด้งแป้งเป็นก้อนไม่มีหมูเด้งหรองั้นเอาไอ้นี้แทนได้ไหมอยากลองกินคิดราคาตามกะเพราได้เลยเผ็ดๆเลยครับ โอ้โหเบน หอมนะหอมกะเพราโอ้ยน้ำซุปมาแล้ว
เป็นไงไม่รู้เรื่อง
เอาบุกชายแดนได้นิ่มด้วยเหมือนแบบหมูยอแต่ว่าอร่อย
น้ำตาเริ่มมาอย่าง
เริ่มมาแล้ว โอ้ยเผ็ดอ่ะนี่คิดว่าเผ็ดอ่ะนะพริกเขาเยอะมากนะ
แต่โดยรวมดีใช่ไหม
โดยรวมแทนกันได้อร่อยแนะนำไปลองสั่งตามมาได้ใครไม่มีหมูเด้งก็ไปเอาหมูมาแทนได้นะโอ้ยพริกเขาเผ็ดมาก ไข่ดาวมาแล้วไข่ดาวช่วยทำให้เราอะทานเผ็ดเบาลง กะเพราที่ถูกต้องคือกะเพราที่มีไข่ ลองได้ครับผมอร่อยแต่แค่ร้อนเฉยๆตอนเนี้ย